ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันชาร์จไวมาก โอ้โห แม่เจ้า สวัสดีครับ ที่ SHOP มาแล้วจ้า ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมา present เรื่องอะไร หรือว่าจะมาอวยอะไร จะมานำเสนออะไร มันก็คือสายชาร์จของตระกูลยี่ห้อ maimi นั่นเองนะครับ ตระกูล maimi นี่นะครับต้องบอกว่าคุณภาพกลางๆนะครับ แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยผมบอกได้เลย โอเคมากนะครับสำหรับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องประหยัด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 นะครับ กูจะเอ็กโคทำไมเนี่ย ก็เพราะว่าไมค์กูไม่มีเอ็กโคไง กูเลยทำเอ็กโค ดูนะครับให้ผมจะให้ดูแต่ก่อนก่อนเลย ดูจากกล่องก่อนนะครับ กล่องก็ไม่มีเหี้ยนะครับ มันก็บ้านๆเหมือนกันหมดแหละครับ ตัวสายนะครับ ตัวนี้ยาว 1 เมตรนะครับ สายคุณภาพสูงผลิตจากวัสดุดีเยี่ยมนะครับ การชาร์จไฟก็รวดเร็ว จ่ายไฟเสถียรเต็มประสิทธิภาพ โอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ นี่เห็นไหมว่าความยาวมัน 1 เมตร นะครับ เป็น USB-A กับ Lightning นะครับ ตัวนี้สามารถ synchronize ได้ transfer ข้อมูลได้นะครับ รองรับอุปกรณ์ ทุกอุปกรณ์ของ ยี่ห้อผลไม้ ต่อมา Micro USB ไม่ใช่ Micro บนลำพูนแน่นอน มันคือสาย Micro USB ไป Unbox นะครับ ค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่ง นี่นะครับ สาย Micro USB ฝั่งหนึ่งเป็น USB ฝั่งหนึ่งเป็น Micro แล้วครับ อันนี้เหมาะกับมือถือ Android รุ่นเก่าๆ หรือคุณจะเอาไปชาร์จ power bank ก็ได้นะครับ เหมาะมาก เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างจ่ายไฟเสถียร ไม่จ่ายไฟแรงเกินไป จนทำให้อุปกรณ์บางอุปกรณ์พังพินาศ เช่น power bank หรือว่ามือถืออะไรที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ที่สามารถใช้มันกับมันได้นะครับ ความยาวเท่ากับตัวนี้ 1 เมตรผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ทำงานก็คืออุปกรณ์วัสดุจะคล้ายๆตัวเดียวกันเลยนะครับ ต่อมา ไทซี ไทซี ไทซีนะครับ ไม่ใช่ไทซีนะครับ นี่ครับ หาคลิปยากมากตัดเองซะเลย ฮ่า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  USB-A Type C ตัวนี้ เหมือนกันยาว 1 เมตรนะครับ สายคุณภาพสูงผลิตจากวัสดุที่ดีเยี่ยมเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นสายน่าจะทำมาจาก PU นะครับ ดูจากสายแล้ว แล้วก็จะเสริมตรงนี้ให้พิเศษนิดนึง เหมือนกัน 3 ตัวเลยนะครับ จะเสริมตรงนี้พิเศษให้เหมือนกันเลย นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น X39 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รองรับไฟได้ถึง 6 แอมป์ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์ที่ปล่อยออกมาด้วยนะ เพื่อนๆ ถ้าอะแดปเตอร์ของคุณวิ่งแค่ 5 วัตต์ 1 แอมป์หรือวิ่งแค่10 วัตต์ 2 แอมป์มันก็จะได้แค่นั้นนะครับ สายมันเป็นแค่ตัวนำแต่ตัวปล่อยจะต้องแรงด้วยนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ให้ถูกวิธี และที่สำคัญก็คือ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับ บอกว่าสายพังสายพันสายราคาไม่เกิน100ทำไมพังง่ายจัง ก็เพราะพวกมึงชอบดึงตรงนี้ไง เขาให้จับตรงนี้แล้วดึง นะครับ ใช้เป็นนะครับควายเผือก ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กริยาคำพูดอะไรไป ถ้ามันแรงเกินไปนะครับ ไปดูช่องแม่ชีนะ ขอบคุณครับ